สวัสดีกอไก่ ใกล้จะถึงการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบ ขึ้นไปทุกที ก็คงต้องบอกว่ามีนางงามหลายคนที่มีดีกรี สามารถเป็นนางงามจักรวาลได้ เราก็คงได้แต่รอดูวันประกวดจริง ว่านางงามคนไหนจะทำได้ดี หรือจะทำพลาด ซึ่งหนึ่งในสิ่งที่นางงามหลายคนไม่อยากจะพลาดที่สุด ก็คือการล้มบนเวที ในวันนี้เราจะพาไปดูนางงามที่ล้มในการประกวด Miss Universe แต่ผลลัพธ์กลับไม่ได้แย่เท่าไหร่นัก และก่อนที่เราจะเริ่ม สำหรับคนที่ยังไม่ได้ subscribe ช่อง อย่าลืมกดติดตามกับกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆด้วยนะครับ สำหรับคนแรกคือนางงามจากสหรัฐ เรเชล สมิธ เธอเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า โดยสมิธได้เริ่มประกวดนางงามตั้งแต่ยังเด็ก แต่เวทีใหญ่จริงๆที่เธอได้เข้า ก็คืองาน Miss Tennessee Teen ยู เอส เอ โดยครั้งแรกที่เธอได้เข้าประกวด เธอได้เข้าถึงท็อป ห้า และพอปีถัดมา เธอก็ได้เข้าประกวดอีกครั้ง และได้มงกุฎไปครอง ทำให้เธอได้เป็นตัวแทนของรัฐ ไปประกวดในงาน Miss Teen ยู เอส เอ สองพันสอง ซึ่งเป็นการประกวดสำหรับนางงามที่อายุระหว่าง สิบสี่ถึงสิบเก้า ปี ต่างกับ Miss ยู เอส เอ ที่ต้องมีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบแปด ปี ในครั้งนั้น เธอได้รับรางวัลขวัญใจช่างภาพ และเข้าถึงรอบ สิบ คนสุดท้าย เพราะแบบนี้ สมิธจึงเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น จนในปี สองพันหก เธอก็กลับมาอีกครั้ง ซึ่งสมิธก็มาแรงมาก เพราะเธอได้ชนะการประกวดอย่างต่อเนื่อง ทั้งของ Miss Tennessee และต่อด้วย Miss ยู เอส เอ ทำให้เธอได้เป็นตัวแทนจากสหรัฐไปประกวดในงาน Miss Universe สองพันเจ็ด งานในครั้งนั้นถูกจัดขึ้นที่เม็กซิโกซิตี้ประเทศเม็กซิโก ในช่วงแรกของการประกวด สมิธก็ทำได้ราบรื่นมาตลอด จนเธอสามารถเข้าถึงรอบ สิบ คนสุดท้าย แต่แล้วในรอบชุดราตรี ขณะที่สมิธกำลังเดินออกมา เธอเกิดลื่นล้ม ก้นกระแทกพื้นอย่างจัง สมิธรีบตั้งสติ และลุกขึ้นมาเดินต่อ พร้อมกับรอยยิ้ม ซึ่งพอคะแนนออกมา เธอก็ได้คะแนนไม่แย่นัก โดยได้อยู่ที่ แปดจุดเจ็ด คะแนน ถือเป็นอันดับ ห้า ของรอบนั้น และเมื่อรวมคะแนนกับรอบอื่นๆก่อนหน้า สมิธก็สามารถเข้าถึงรอบ ห้า คนสุดท้ายได้ โดยมีอีก สี่ ประเทศ คือเวเนซุเอลา เกาหลี บราซิล และญี่ปุ่น ซึ่งนั่นทำให้ประเทศเจ้าบ้านอย่างเม็กซิโก รู้สึกไม่พอใจอย่างมาก เพราะเม็กซิโกซึ่งเข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายเหมือนกัน แต่กลับไม่ผ่านเข้ารอบ กองเชียร์หลายคนแปลกใจ ตั้งคำถามว่าทำไมสมิธถึงได้คะแนนสูงทั้งที่เธอล้ม โดยนางงามจากเม็กซิโกได้คะแนนรอบชุดราตรีอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด เท่านั้น เพราะแบบนี้เมื่อถึงรอบตอบคำถามของนางงาม ห้า คนสุดท้าย พอถึงคำถามของสมิธก็มีเสียงคนดูโห่ออกมากันยกใหญ่ เรียกว่าใครเจอแบบนั้นเข้าไป ก็คงต้องเสียสมาธิอย่างแน่นอน แต่สมิธก็พยายามรวบรวมสติ และตอบคำถามออกไป เมื่อตอบจบแล้ว เธอยังทิ้งท้ายกล่าวสวัสดีและขอบคุณคนเม็กซิโกเป็นภาษาสเปนอีกด้วย นั่นทำให้คนดูบางส่วนกลับมาส่งเสียงเชียร์เธออีกครั้ง ข่าวการถูกโห่ของสมิธกลายเป็นข่าวดังของอเมริกา หลายคนมองว่ากองเชียร์ทำไม่ถูกต้อง แม้แต่ในช่วงพักหลังรอบตอบคำถามจบลง มาริโอโลเปส พิธีกรในตอนนั้น ถึงกับต้องออกมาพูดกับคนดู บอกว่าคนทั้งโลกกำลังมองอยู่ เราต้องเป็นแบบอย่างว่าเจ้าภาพที่ดีควรทำอย่างไร หรืออย่างโดนัลด์ทรัมป์ที่เป็นผู้ดูแลมิสยูนิเวิร์สในตอนนั้น ต้องออกมาพูดถึงเหตุการณ์นี้ บอกว่าจริงๆสมิธเป็นคนที่นิสัยดีมาก และกองเชียร์ไม่ได้โห่เพราะเธอ แต่น่าจะเป็นเพราะเรื่องการเมืองระหว่างประเทศมากกว่า ก็ไม่รู้ว่าเพราะการโห่ทำให้สมิธเสียสมาธิหรือเปล่า เพราะสุดท้ายสมิธก็ได้ตำแหน่งรองอันดับสี่ โดยผู้ที่ได้เป็นมิสยูนิเวิร์สในปีนั้น คือริโยโมริ นางงามจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง คงต้องบอกว่าน่าเสียดายสำหรับสมิธจริงๆ ที่น่าแปลกก็คือในปีถัดมา Miss ยู เอส เอ สองพันแปด จากรัฐเท็กซัส คริสตัล สจวต ก็ไปล้มในงาน Miss Universe สองพันแปด ซึ่งจัดที่ประเทศเวียดนาม และเธอยังล้มในรอบชุดราตรีเหมือนกันอีกด้วย ที่ต่างจากสมิธก็คือหลังลุกขึ้นมาได้ เธอก็ปรบมือเรียกเสียงเชียร์จากคนดู แต่เธอไม่สามารถเข้าไปรอบ ห้า คนสุดท้าย ส่วนครั้งนี้ นางงามจากเม็กซิโกก็สามารถเข้าไปถึงรอบท็อป ห้า และได้ตำแหน่งรองอันดับสี่เหมือนสมิธ ส่วนคนที่ได้เป็น Miss Universe ก็คือดายานา เมนโดซา นางงามจากประเทศเวเนซุเอลา แต่ถ้าจะให้พูดถึงการล้มที่เป็นตำนานที่สุด ก็คงต้องพูดถึงมีเรียมเคียมเบา นางงามจากฟิลิปปินส์ เธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เคียมเบาได้เข้าประกวดในงานบินิบินิงปิลิปินัส หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เธอถือว่าเป็นดาวเด่น และได้รางวัลมากมาย อย่างรางวัลขวัญใจช่างภาพ และเธอก็ได้เป็นตัวแทนไปแข่งในงาน Miss World แต่แล้วก็เหมือนเป็นโชคชะตา เพราะคนที่จะเป็นตัวแทนไปประกวดในงาน Miss Universe ถูกจับได้ในภายหลัง ว่าเป็นคนจากสหรัฐ เลยถูกถอดตำแหน่งทันที ทำให้เคียมเบาได้ก้าวขึ้นไปประกวดงาน Miss Universe แทน โดยงาน Miss Universe ครั้งนั้น ถูกจัดขึ้นที่ตรินิแดดและโตเบโก เมื่อรอบ Preliminary เริ่มขึ้น เคียมเบาก็ถือว่าทำคะแนนได้ค่อนข้างดี แต่แล้วพอถึงตอนชุดราตรี เธอดันพลาดลื่นล้มกลางเวที แต่เคียมเบาก็รีบลุกขึ้นมา แล้วกลับมาเดินต่อด้วยท่าทีที่สวยงาม คนดูต่างปรบมือและเชียร์ให้กำลังใจเธอ ถึงแบบนั้น เธอก็รู้สึกพลาดในใจอยู่ดี เคียมเบาได้ออกมาเล่าในภายหลัง ว่าเธอรู้สึกอายและเสียใจมาก รวมถึงยังร้องไห้ที่ตัวเองทำได้ไม่ดี แต่ก็มีนางงามคนอื่นเข้ามาให้กำลังใจ ระหว่างนั้นเองก็เริ่มมีข่าวออกมา ว่าเธอเป็นหนึ่งในคนที่กรรมการมองว่าอาจจะได้มงกุฎไปครอง ซึ่งตอนแรกเธอมองว่าเป็นไปไม่ได้ จนถึงวันประกวดรอบ final ก็มีสำนักข่าวจาก บี บี ซี เข้ามาสัมภาษณ์เหล่านางงาม โดยเคียมเบาก็เป็นหนึ่งในนางงามที่ บี บี ซี เลือก นั่นทำให้เธอเริ่มคิดว่าข่าวอาจจะเป็นจริง พอถึงตอนประกวด ควิมเบลก็ได้เข้ารอบไปเรื่อยๆ จนมาถึงรอบสามคนสุดท้าย โดยนางงามอีกสองคน คือนางงามจากสเปน กับนางงามจากบอตสวานา ในตอนนั้นต้องบอกว่าหลายคนเชื่อว่าควิมเบลจะได้ตำแหน่ง Miss Universe แน่ๆ แต่สุดท้ายในรอบตอบคำถาม เธอตอบได้ไม่ดีนัก กลับกัน เอ็มพูเล่ นางงามจากบอตสวานา สามารถตอบคำถามได้โดนใจกรรมการและคนดู เรียกว่าแค่ได้ยินเสียงปรบมือ ควิมเบลก็รู้เลยว่า เธอได้พลาดการเป็นนางงามจักรวาลซะแล้ว ซึ่งก็เป็นอย่างที่เธอคิดจริงๆ เพราะเอ็มพูเล่ก็กลายเป็นมิสยูนิเวิร์สปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนคิมเบลก็ได้ตำแหน่งรองอันดับหนึ่งไปครอง ส่วนคำถามกับคำตอบของเอ็มพูเล่คืออะไร เราได้เคยทำคลิปเล่าไว้แล้ว สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ ถึงควีนเบลจะไม่ได้เป็นมิสยูนิเวิร์ส แต่เธอก็ยังคงอยู่ในวงการบันเทิง และเป็นที่ชื่นชอบของคนฟิลิปปินส์ แต่มีปี สองพันสิบสอง ที่เธอไปวิจารณ์การประกวดมิสยูนิเวิร์สแคนาดา เนื่องจากมีผู้เข้าประกวดเป็นทรานสเจนเดอร์ โดยบอกว่าไม่เหมาะสม และยังพูดในสิ่งที่ไม่สมควรเท่าไหร่นัก ทำให้ควีนเบลเกิดดราม่ากับกลุ่ม แอล จี บี ที ในประเทศฟิลิปปินส์ จนสุดท้าย เธอก็ต้องออกมาขอโทษ จะเห็นได้ว่าไม่มีนางงามคนไหนอยากจะล้ม แต่การล้มไม่ได้หมายความว่าการประกวดจะจบลง ความสำคัญอยู่ที่ตอนเราลุกขึ้นมา และเราจะเดินต่อแบบนางงามเหล่านี้หรือไม่ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พวกเรากอไก่ขอเป็นกำลังใจให้กับอแมนด้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ